สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ Black Star นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง buff อาชีพนะครับผมกับเรื่องกิลนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผมก่อนอื่นนะครับผมผมต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปผมตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ เพราะว่าคลิปแรกๆของผมนะครับผมเป็น ผมเพิ่งหัดทำคลิปนะครับผมใหม่ๆนะครับ อาจจะมีเสียงเบานะครับผมแล้วก็เสียงเพลงที่ดังหรือว่า เสียงอะไรก็ช่างนะครับผมที่ผมพูดเสียงเบาเสียงดังพูดผิดพลาดนะครับผม ผมยินดีทำคลิปใหม่นะครับผมแค่ทุกคนคอมเมนต์ไว้นะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปของอันไหนนะครับผมผมยินดีทำให้ใหม่เลยนะครับ โอเคครับงั้นก็ไปดูที่ buff อาชีพกันก่อนเลยนะครับผม buff อาชีพนะครับผมจะอยู่ตรงขวามือนะครับเป็นรูปสามขีด แล้วจะอยู่ตรงข้างล่างสุดนะครับผมเขียนว่า buff อาชีพนะครับ กดเข้าไป แล้วก็จะมีสาย fighter สาย tank สาย assassin ธนูปืนเวท sup นะครับผมมีครบเลยนะครับเจ็ดสายนะครับผมวิธีการอัพก็คือ กดอัพตรงเลเวลนะครับผม นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิธีการหา เอส พี นะครับผม เอส พี ก็คือแต้มนะครับแต้มตรงนี้นะครับผมเพื่อเอามาอัพ skill นะครับผม ก็คือ การ ครอบครองฮีโร่นะครับผมของสายนั้นๆนะครับอย่างเช่นผมนะครับครอบครอง Assassin นะครับ เอส พี ตรงนี้นะครับผมก็จะขึ้นมานะครับผม เพราะว่าผมมีสายของ Assassin นะครับช่องของ Assassin นี่จะขึ้นนะครับผม แล้วก็จะได้จากการอัพเลเวลนะครับผมของสายนั้นๆแล้วก็อัพจุติของสายนั้นๆนะครับผมเราจะได้ เอส พี ตรงนี้นะครับเราเอา เอส พี เนี่ยมาอัพได้นะครับผม มีให้อัพระหว่างโจมตีนะครับผมกับ เอช พี นะครับเพื่อนๆจะเลือกโจมตีก็ได้หรือจะเลือก เอช พี ก็ได้นะครับผมตามความเหมาะสมของสายนั้นๆนะครับ ของผมจะเน้นไปที่พลังโจมตีนะครับผมแล้วก็เป็น เอ่อ เอช พี หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้มันตายยากๆหน่อยนะครับแล้วก็แต้มตรงนี้นะครับผมพลังโจมตีนะครับตรงที่เราอัพนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะไม่เพิ่มพลังโจมตีโดยตรงนะครับผมมันน่าจะเพิ่มเอ่อเหมือนความเสียหายนะครับผม ผมเคยลองอัพแล้วนะครับแล้ว damage มันไม่ขึ้นนะครับผมแสดงว่ามันน่าจะเพิ่มความเสียหายในการโจมตีนะครับผม เดี๋ยวเราลองอัพดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดู damage กันก่อนนะครับผมว่า damage ต้นนะครับมันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองอัพเป็นของแท้งนะครับ ของแท้งเป็น เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับผม เดี๋ยวผมลองอัพให้ดูนะ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเอ็ด เดี๋ยวอัพไป อัพไปสามเลยนะครับผม เพิ่มมา สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน ผิดตัวนะครับ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเอ็ด เท่าเดิมนะครับผม แสดงว่า damage ตรงนี้นะครับผมจะไปเพิ่มความเสียหายนะครับผม ไม่ได้เพิ่ม damage ตรงนี้นะครับ แต่จะเพิ่มความเสียหายในการโจมตีนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมการอัพ buff อาชีพนะครับ มันมีความสำคัญอยู่อย่างหนึ่งนะครับผม การโจมตีนะครับผมมันไม่ได้บวกเป็นเอ่อเป็นหน่วยนะครับผม มันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมเนี่ยพลังโจมตีอัศวินบวก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่านับจากพลังโจมตีต้นหรือว่านับจากพลังโจมตีที่ใส่ของแล้วนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมว่าจะใส่เป็นพลังโจมตีต้นหรือว่าเป็นตอนที่ของใส่แล้วก็ช่างนะครับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เยอะนะครับผม ทุกคนก็อย่าลืมมาอัพกันนะครับ ตรงนี้นะครับ การโจมตีทุกอย่างนะครับผมจะแรงขึ้นเยอะเลยนะครับผม อย่าลืมมาอัพกันนะครับ งั้นเราก็เริ่มกันต่อเลยนะครับ ที่กิลนะครับผม กิลนะครับ เราต้องมีกิลอยู่ก่อนนะครับ เราถึงจะเข้าระบบนี้ได้นะครับผม ผมเล่นเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมหรือ Korea นะครับ ใครอยากเข้ากิลกับผมนะครับผมก็เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะชื่อไว้ให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นจุดเลยนะครับผมว่าจุดไหนทำอะไรได้บ้าง หรือว่าตรงไหนทำอะไรยังไงนะครับผม จุดที่หนึ่งนะครับผมกองบัญชากิลนะครับผม กองบัญชากิลนะครับผมเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับหนึ่งเลยเราสามารถดูชื่อสมาชิกกิลได้นะครับผมตรงนี้ แล้วเราสามารถบริจาคกิลได้นะครับผมเราสามารถบริจาคกิลได้แต้มที่เราได้จากการบริจาคนะครับผมเราสามารถเอาไปอัพได้นะครับ อันนี้จะเป็นของด้านหัวกิลนะครับผมที่สามารถทำได้นะครับผมแต้มตรงนี้นะครับ ถ้าเราบริจาคนะครับผมเราจะได้แต้มตรงนี้ ตรงนี้เป็น buff guild นะครับผม buff guild เราได้จากการที่เราส่งแต้มนะครับผมคือส่งเพชรเมื่อกี้แล้วเราจะได้แต้มมานะครับแล้วหัวกิลนะครับผมต้องไปเลือกเอานะครับว่าอยากอัพ buff แบบไหนนะครับผม จะอัพเป็นพลังโจมตีให้กิลหรือว่าจะอัพเป็นพลังป้องกันเพิ่มปริมาณทองเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่มพลังโจมตีบอสกิลนะครับผมหรือว่าเพิ่มพลังป้องกันในการโดนบอสกิลโจมตีหรือว่าจะเพิ่มเลือดนะครับผมมีเยอะเลยนะครับผมเนี่ย แต้มตรงนี้นะครับ เราต้องมาส่งให้กิลนะครับผม เพื่อที่หัวหน้ากิลนะครับ จะได้เอาแต้มจากตรงนี้นะครับ ผมมาอัพกิลให้นะครับ อันที่สามนะครับ ผมจัดการกิลนะครับผมจัดการกิลส่วนใหญ่หน้าตรงนี้นะครับผมจะเป็นของหัวกิลนะครับ ที่สามารถตั้งให้ ลูกกิลทั้งหลายนะครับ ผมเป็นผู้ดูแลเป็นสมาชิกกิลหรือว่าเป็นวิญญาณคือเหมือนเหมือนเลื่อนยศให้นะครับผมเราสามารถดูได้ด้วยนะครับ ว่ามีคนขอเข้ากิลมาหรือเปล่านะครับผม งั้นก็ไปต่อที่จุดที่สองเลยนะครับผมจุดที่สองก็คือจุดรวมพลการพิชิตนะครับผม จุดรวมตัวการพิชิตนะครับผมจะมีฮีโร่ที่ถูกแบนในแต่ละครั้งนะครับผมในแต่ละซีซั่นนะครับผมนี่อย่างเช่นเราลงเต่านะครับผมจะมีฮีโร่ที่โดนแบนสามตัวนะครับผมถ้าเราลงกิ้งก่าก็จะมีฮีโร่ที่โดนแบนสามตัวนะครับผมแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราลงตัวลาวานะครับผมก็จะมีตัวที่โดนแบนอีกสามตัวนะครับผมแต่ละด่านแบนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็การพิชิตกิลนะครับผมการพิชิตกิลผมเคยพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมการพิชิตกิลนะครับเราจะต้องให้หัวหน้ากิลนะครับผมมาลงทะเบียนไว้ก่อนหนึ่งวันนะครับผมระยะเวลาในการลงทะเบียนนะครับผมก็คือวันอังคารนะครับตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับผมจนถึงวันพุธตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับผม แล้วก็จะมีระยะเวลาในการพิชิตนะครับผมก็คือวันพฤหัสตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมจนถึงวันจันทร์ห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับผม ส่วนของรางวัลที่เราลงนะครับผมก็คือเหรียญสองร้อยแปดสิบเหรียญนะครับผมแล้วก็โก หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับผมแล้วก็ได้พวกกล่องของรางวัลพิชิตนะครับผมแล้วก็แต้มหินเหล็กจำนวนหนึ่งนะครับผมจะมอบให้กิลเพื่อช่วยในการเติบโตของกิลนะครับผม ก็มาต่อกันที่จุดที่สามนะครับผมบอร์ดการจัดอันดับนะครับผมตรงนี้ อันดับโลกนะครับผมก็คืออันดับของทั้งโลกเลยนะครับที่ทุกคนเล่นเกมนี้นะครับผมกิลผมนะครับผมอันดับที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับผมแต้มการพิชิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับแล้วก็อันดับเซิร์ฟเวอร์นะครับผมอันดับเซิร์ฟเวอร์ก็คือเซิร์ฟของเกาหลีนะครับผมที่ผมอยู่ณตอนนี้นะครับกิลผมนะครับผมอยู่อันดับที่ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ อันดับเซิร์ฟเวอร์สากลนะครับก็คืออันดับของเซิร์ฟเวอร์ที่เกมนี้มีนะครับผม เกมนี้มีทั้งหมดหกประเทศนะครับผมมีญี่ปุ่น เอเชีย อเมริกา Korea ยุโรปเอ่อแล้วก็ทีอะไรเนี่ยนะครับผม เซิร์ฟเกาหลีที่ผมอยู่นะครับผมอยู่อันดับที่สี่นะครับผมนี่ โอเคครับงั้นก็มาต่อกันที่จุดที่สี่เลยนะครับผม เอ่อศูนย์บัญชาการเลเวลนะครับผมศูนย์บัญชาการเลเวลก็คือ buff ของกิลนะครับผม buff ของกิลที่ตอนแรกผมบอกว่าส่งเพชรให้กับกิลนะครับผมแล้วเราจะได้แต้มกิจกรรมมานะครับแต้มกิจกรรมตรงนี้นะครับหัวกิลจะเป็นคนเอามาเลือกอัพเองนะครับผมว่า จะอัพ buff อันไหนของกิลนะครับผมเพื่อให้ลูกกิลทั้งหมดนะครับผมได้ทั้งพลังโจมตีได้ทั้งการตีบอสได้ทั้งทองนะครับผม เรียงตามความสำคัญของหัวกิลเลยนะครับผมหัวกิลเขาชอบอันไหนก็ให้เขาอัพอันนั้นไปนะครับผม แล้วก็มีอีกระบบหนึ่งนะครับผมคือสงครามกิลนะครับสงครามกิลผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าลงแล้ว เราจะได้อะไรบ้างนะครับผมน่าจะเหมือนกับลง พี วี พี ทั่วไปนะครับผมเพราะว่าผมลงไม่ได้นะครับผมต้องมีลูกกิลอย่างน้อยยี่สิบคนนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดู ไหมไม่สามารถขอเข้าร่วมได้ในกรณีที่มีสมาชิกกิลยี่สิบคนขึ้นไปผมมีไม่กี่คนนะครับผมผมลงไม่ได้นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันนะครับผมเขามีของรางวัลแบบไหนกันนะครับของรางวัลนะครับผมก็จะเหมือนของ พี วี พี นะครับผมเราจะได้เพชรตามแต่ละระดับแรงของเรานะครับผมแรงกิลเราอยู่ระดับไหนก็จะได้เพชรตามระดับนั้นนะครับผมแล้วแต้มตรงนี้นะครับผมเราสามารถเอาไปแลกของได้ด้วยนะครับ ก็มาต่อกันที่จุดที่ห้าเลยนะครับผมป้อมปราการ raid นะครับผม ป้อมปราการ raid นะครับผมเราจะต้องให้หัวกิลนะครับเป็นคนเปิดบอสนะครับผม ตรงนี้นะครับให้หัวกิลเป็นคนเปิดบอสนะครับตอนแรกนะครับผมบอสนะครับจะไม่ใช่แบบโหมดระดับยากนะครับผมจะเป็นโหมด normal นะครับผมเป็น normal easy hard นะครับผมแล้วก็ hell นะครับของผมตอนนี้อยู่ระดับ hard นะครับผมระดับโหมดยากนะครับ ส่วนแต้มตรงนี้นะครับผมก็คือรอบที่เราสามารถลงได้นะครับผมถ้าเรายังไม่ได้ลงอะไรเลยนะครับผมเราเพิ่งมาเปิดบอสนะครับจะมีทั้งหมดสี่รอบนะครับผมเราสามารถลงได้สี่รอบ แล้วถ้าเราลงหมดแล้วนะครับผมแต้มตรงนี้จะรีเซ็ตเป็นสองรอบนะครับผมทุกๆสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มเนี่ยจะจะถูกรีเป็นสองรอบนะครับผมสมมุติว่าทุกคนมีศูนย์รอบแล้วก็จะถูกรีขึ้นมาให้มีสองรอบนะครับผมแล้วถ้าอีกวันแล้วถ้าทุกคนไม่ได้ใช้นะครับผมแล้วอีกวันหนึ่งทุกคนยังไม่ได้ลงนะครับก็จะเป็นสี่รอบนะครับผมแต่ถ้าสี่รอบแล้วอีกวันหนึ่งทุกคนยังไม่ได้ใช้นะครับผมแต้มตรงนี้จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับเราก็เข้าไปดูบอสกันนะครับผม บอสกิลนะครับจะมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับผมเจ็ดตัวจะมีระดับความยากที่แตกต่างกันนะครับผม เลือดก็จะต่างกันนะครับผมทุกอย่างนะครับผมยิ่งไปถึงบอสตัวท้ายๆมากเท่าไหร่นะครับผมบอสตัวท้ายๆนะครับจะทั้งถึกนะครับผมทั้งเลือดเยอะทั้งตีแรงนะครับผม ซึ่งยากมากๆนะครับผมที่จะล้มบอสเจ็ดตัวภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับผมถ้าเราสามารถล้มบอสทั้งเจ็ดตัวภายในหนึ่งอาทิตย์ได้นะครับผมระดับตรงนี้นะครับผมจะขึ้นจะเลื่อนขึ้นมานะครับผม อย่างทุกคนเป็น easy ก็จะขึ้นมาเป็น normal นะครับผมแต่ว่าก็จะเริ่มบอสที่ตัวแรกใหม่นะครับแต่จะมีเลือดที่เยอะกว่าเดิมได้ของดีกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ได้พวกไอเทมนะครับผมพวกนี้ได้เยอะขึ้นนะครับผม แล้วก็จะได้สมุดนี้ด้วยนะครับได้แต้ม ได้เหรียญกิลนะครับผมแต้มพวกนี้เราจะได้จากการฆ่าบอสนะครับผม แล้วก็ลงบอสผ่านเราก็ได้เหรียญเหมือนกันนะครับผมแต่ได้น้อยนะครับ โอเคครับงั้นก็มาต่อกันที่จุดที่หกเลยนะครับผม ร้านค้ากิลนะครับ ร้านค้ากิล จะมีทั้งหมดสามอันนะครับผมมีร้านค้าร้านค้า raid กิลร้านค้าสงครามกิลเดี๋ยวเรามาดูกันที่ร้านค้าสงครามกิลกันก่อนนะครับผม ร้านค้าสงครามกิลอย่างที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้นะครับผมแต้มตรงที่ผมชี้ให้ดูนะครับเราสามารถเอามาแลกของตรงนี้ได้นะครับผมมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าผมลงไม่ได้นะครับน่าเสียดายมากเลยนะครับเพราะว่าลูกกิลผมไม่พอนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเล่นเซิร์ฟนี้ก็อย่าลืม add ผมมานะครับผมเข้ากิลมาได้เลยนะครับแล้วก็ร้านค้า raid กิลนะครับผมตรงนี้ ร้านค้า raid กิลนะครับผมร้านค้านะครับตรงนี้นะครับจะโล่งเลยนะครับจะโล่งแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราตีบอสกิลตายนะครับผมทุกๆครั้งที่เราตีบอสตายนะครับร้านค้าตรงนี้นะครับจะ reset ขึ้นมานะครับผมเป็นของของบอสกิลนะครับผมแล้วก็มีพวกไอเทมทั้งหลายนะครับผมเป็นชุดของบอสกิลนะครับแล้วก็ร้านค้านะครับผม ร้านค้าตรงนี้นะครับเนี่ย ผมไม่รู้ว่าหน้าของทุกคนขึ้นแบบไหนนะครับผมเพราะว่าร้านค้าตรงนี้นะครับแต่ก่อนนะครับผมจะมีแค่ไอเทมแค่ข้างล่างนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมเราจะต้องอัพเลเวลนะครับผมอัพเลเวลของร้านค้านะครับแล้วจะมีสินค้าเพิ่มขึ้นมานะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมที่ผมอยากจะบอกนะครับผมการที่ทุกคนลงป้อมปราการ raid นะครับผมหรือว่าลงการพิชิตนะครับผมทุกๆคนจะได้หินแบบนี้มานะครับผมเนี่ย ได้ไม้ได้หินได้แร่ธาตุนะครับผมแต้มพวกนี้นะครับผมทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเอาไปทำอะไรได้นะครับผม แต้มพวกนี้นะครับหัวกิลจะเป็นคนอัพนะครับผม จะเป็นคนอัพพวกนี้นะครับผมเนี่ยอย่างเช่นศูนย์ปราการนะครับผมถ้าเกิดว่าเราอัพป้อมของเรานะครับเอฟเฟกต์ในการอัพนะครับผม ได้รับเลเวลการอัพสูงสุดสำหรับ กิล skill กิลนะครับผมเพิ่มขึ้น อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไร แล้วก็ร้านค้ากิลนะครับผมตอนนี้ผมอัพเป็นเวลสอง ถ้าผมจะเลื่อนอัพเป็นเวลสามนะครับผม มันจะเพิ่มชนิดของไอเทมที่ขายนะครับผม ถ้าผมอัพป้อมปราการ raid ให้เป็นเวลสองนะครับผม จะได้รับของรางวัลที่ดีกว่าจากการ raid guild นะครับผม ก็คือจะได้ของรางวัลดีกว่านี้นะครับผม ถ้าผมอัพจุดรวมพลกิลนะครับผม จะเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันในการพิชิตกิลนะครับผม ถ้าทุกคนลงได้นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับผมว่าหินหรือว่าไม้พวกนี้อะไรยังไงนะครับผม ไปทำยังไงนะครับ ตรงนี้หัวกิลมีสิทธิ์อัพแค่คนเดียวนะครับผม ถ้ายังไงนะครับผม ผมแนะนำให้อัพร้านค้ากิลก่อนนะครับผมกับป้อมปราการ raid นะครับผม ตรงนี้นะครับจะได้ของที่ดีนะครับผม แล้วก็ลูกกิลนะครับ จะได้ของที่ดีตามที่เราอัพไปด้วยนะครับผม ได้ทั้งเราได้ทั้งลูกกิลเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูจบคลิปนี้แล้วนะครับผม ผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามผมตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับผม ขนาดผมไปดูคลิปของตัวเองแรกๆนะครับผม ผมยังง่วงนอนเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผม แต่ผมก็อยากทำให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ บายครับ